เราจะถ่ายรูปเอามันถ่ายได้ไหมเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวนะเอาพี่ต้องกดล็อกกล้องก่อนไม่งั้นถ่ายไม่ได้
อ๋อชิบหายแล้วงานนี้
เอ๊ะนี่มันโทรศัพท์ใครนะคะ
เอา
จะยื่นมาให้เรานะเราก็เอ๊ะ
เอา โอ้
โอ้
ชีวิต
ไม่รู้ว่าโทรศัพท์หรือคนเนี่ยยับเยินกว่ากันเนี่ย
โอ้โห
ดูหน้าจอนะคะทุกคน
หน้าจอนี่เมื่อกี้นี้แกบอกผมนะมาหาผมนะแกบอกพี่สันธยาผมก็จะ
ถ่ายไม่ได้ อ่า อ่าฮะ
ทำบุญด้วยผมก็เดินอ้อมแกก็เดินเซมาเนี่ย
เนี่ยตอนเนี้ยเราคุยกันอยู่คือไต่ก็ไม่ได้แล้วเงินรางวัล
เอาไว้ดีกว่า
ลืม อ่ะมาค่ะ
เอา เอา
หนึ่งสองสามเอ้ย
โผล่มาไกล
หนึ่งสองสาม เอ้ย
โอ้โหสุดยอดจริง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ให้ไหมคะให้ค่าถ่ายรูปยัง
เอาแล้ว
ให้ค่าถ่ายรูปยังอุ้ย
โอ้โหให้
เดี๋ยวให้หมดนี่เลยเหรอ
โอ้โหเป็นไงบ้างล่ะ เป็นไงไอ้คนเดินเซเซนี่ทำเป็นพัน
โอ้โห
ไอ้คนเดินไม่เซทำเท่าไหร่20 บาท
มีตังกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย ให้มาเนี่ย
ไม่แก
อันนี้น่าจะออกมาหมดกระเป๋าแล้วนะคะเนี่ย
เท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้1,000 กว่าบาทนี่ให้น้องๆแดนเซอร์ต้อง
เดี๋ยวเรา นะ